เปิดคอมเมนต์เบลล่าหลังคู่จิ้นขอแฟนสาวแต่งงาน จับคู่เป็นคู่จิ้นแจ้งเกิดมาพร้อมๆกันในละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพเรื่อง คุณชายพุทธิพัฒน์สำหรับเจมส์ จิรายุและเบลล่าราณีก่อนจะได้ร่วมงานกันผลงานละครอีกหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องล่าสุดอย่างเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงที่กำลังถ่ายทำอยู่จึงไม่แปลกที่หลังหนุ่มเจมส์ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวอย่างน้องโฟมแต่งงานนางเอกคู่จิ้นในจออย่างเบลล่าก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีด้วยโดยเบลล่าคอมเมนต์สั้นๆแต่บ่งบอกความรู้สึกในใจได้อย่างดีว่ากรี๊ดในขณะที่แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวบอกรอคู่เบลล่ากับหนุ่มวินชวินเช่นกันและรอกรี๊ดงานพี่เบลครับเป็นต้น